วันนี้จะพามาห่อ เขาเรียกห่อหมกไก่ใส่หัวปลีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเช้าก็ยังไม่กินนะคะ เพราะว่าหมกไก่ยังไม่แล้ว หมกไก่ใส่หัวปลีเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันค่ะ อันนี้คือปรุงเครื่องแล้วนะคะ เราตักไปเลยค่ะ ตักใส่เลย
เอาใช่ไหม
เอา นี่นะคะ เราทำการหมกเลยนะคะทุกคน
ที่หาหมกแม่นมันหลายหมก
เราทำการหมกเลย ถ้าบ่งามเฮาก็ตัดทิ้งค่ะพี่น้อง ใบตองเฮาเฮ็ดให้มันงามๆ คือหน้าตาเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้วันนี้เราไม่ใช้ไม้นะคะ ไม้หาไม้บ่ทันค่ะ เราใช้เป็นลูกแม็กเอานะ หมกงามๆ ค่ะพี่น้อง มองดูนี่ หนีไปเลยค่ะ สองอันนะคะ นี่นะคะทุกคน ได้แล้วหนึ่งหมก นี่ สวยไหม สวยมาก แล้วก็ทำไปจนหมดนะคะทุกคน ได้หลายหมกอยู่ค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ เป็นเนื้อไก่นะคะ ใส่หัวปลี ใบตองเขาก็เอาไปลนไฟก่อนนะพี่น้อง จั่งซั้นมันจะแตก จั่งซั้นมันแตกแล้วมันจะห่อแล้วมันจะบ่งามค่ะ อันนี้คือเอาไปลนไฟเลยนะคะ แล้วก็มาทำการตักใส่ห่อหมกเลยค่ะ มีตับนำเด้อพี่น้อง มีตับไก่นำค่ะ มีตับไก่แล้วก็มีเนื้อไก่นะคะ มีผักชี มีผักชี มีหัวปลี มีหัวหอมก็ว่าไป นี่นะคะทุกคน ถ้าใบตองมันอ่อนมันจะห่อง่ายค่ะ มันจะบ่แตก แล้วก็ทำการหนีบไปเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของเรานะคะทุกคน เราไม่ต้องไป นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งห่อนะคะทุกคน สวยป่ะพี่น้อง สวยคือคนห่อเลยค่ะ เราก็ห่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด ได้เยอะอยู่นะคะ กินสามมื้อก็บ่เบิดแล้วพี่น้อง นี่นะคะทุกคน วิธีการห่อเรา ก็หาเลือกใบตองใบน้อยๆ ห่อข้างใน เมนูง่ายๆ นะคะ แต่อร่อยนะคะ ถ้าใบตองน้อยเราก็เฮ็ดห่อน้อยค่ะพี่น้อง เราก็เฮ็ดห่อใหญ่ เราก็ห่อไปเลยนะคะ ห่อไปเลยค่ะ นี่สวยงามนะคะ เราก็ตัดส่วนเกินทิ้งไป แล้วก็หนีบเลย หนีบไปเลยนะคะ นี่ ห่อละ 10 บาทก็ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดขายนะ น้อยๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสักห่อหนึ่งนะคะ เราก็ตัดใบตองให้มันสวยๆ หน่อย นี่เฮ็ดอุยุอะยะได้พี่น้อง เฮ็ดงามๆ ทำให้สวยๆ เหมือนหน้าตานะคะ อันนี้คือไก่นะคะนี่ ไก่ที่เขาปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใส่ข้าวเบือแล้ว แล้วก็ตักใส่อย่างนี้ นี่นะคะ เพราะมันล้นพี่น้อง เราต้องตักออก มันล้นนะคะ มันห่อไม่ได้ เราต้องตักออก สวยมาก ห่อสวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน โอเคนะคะ